ถ้าช่วงนี้ใครกำลังรู้สึกเศร้าโอบอกเลยค่ะว่ามันเป็นเพราะฝุ่นงานวิจัยชี้นะคะว่า PM 2.5 สามารถทำให้อาการของโรคซึมเศร้ามันกลับมากำเริบได้จริงๆแถมก่อโรคร้ายในร่างกายเราเพียบเลยอัลไซเมอร์พาร์กินสันหรือแม้แต่กระทั่งสโตรกใครยังไม่มีหน้ากาก N95 หรือว่าเครื่องกรองอากาศต้องรีบหาซื้อแล้วนะคะเดี๋ยวจะหาว่าโอไม่เตือนปลายเดือนมกราคมแบบนี้นะคะนึกว่าอากาศหนาวจะโอเคดีกลายเป็นว่ากรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าฝุ่น PM 2.5 มันก็จะกลับมารุนแรงอีกครั้งอีกแล้วในช่วงระหว่างวันที่ 29 มกราคมยาวไปจนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์เลยซึ่งแน่นอนนะคะว่าฝุ่นที่อยู่ในระดับส้มขึ้นไปอันตรายนะคะโดยเฉพาะกับคนที่มีโรคประจำตัวและผู้สูงอายุอย่าลืมรีบหาซื้อหน้ากาก N95 มาใช้ด้วยใช้หน้ากากอนามัยถูกวิธีนะถูกอันกันด้วยนะไม่ใช่ว่าหน้ากากอนามัยทุกอันเนี่ยมันจะสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะเพราะงานวิจัยชี้นะคะว่า PM 2.5 สามารถที่จะทำให้โรคซึมเศร้าอาการกำเริบได้ค่ะโดยเป็นผลการศึกษาข้อมูลจากทั่วโลกเลยจาก University College London นะฮะบอกว่าคนที่ใช้ชีวิตท่ามกลางฝุ่นควันพิษเนี่ยมีอัตราการเป็นซึมเศร้าและฆ่าตัวตายที่สูงขึ้นได้จริงโดยปริมาณในการรับ PM 2.5 เนี่ยแค่ประมาณ 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรต่อปีก็มีความเสี่ยงเพิ่ม 10% ที่จะทำให้อาการโรคซึมเศร้ากำเริบแล้วหากรับ PM 10 ในประมาณเดียวกันติดต่อกัน 3 วันขึ้นไปมีความเสี่ยงฆ่าตัวตายถึง 2% ค่ะโอ้โหนี่ไอ้10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยโอ้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็รับเกินกันอยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของสภาพร่างกายพันธุกรรมแล้วก็ความเสี่ยงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะอันตรายจริงๆแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้มีเพจนะคะเทนเซียซึ่งเป็นเพจของคุณหมอท่านหนึ่งเนาะได้มีการอธิบายนะการทำงานของเจ้าฝุ่นพิษจิ๋วตัวนี้เวลามันเดินทางเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยว่ามันสามารถที่จะสร้างความปั่นป่วนกับสมองของเราได้มากเลยทีเดียวคือ PM 2.5 เนี่ยมันจะเป็นก้อนมวลสารอันตรายเกาะกลุ่มกันอยู่ในอากาศเบามากเล็กมากลอยไปลอยมาซึ่งกลุ่มก้อนนั้นประกอบไปด้วยสารพิษอันตรายทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงคาร์บอนที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์แก๊สไนเตรตสารก่อมะเร็งโลหะหนักต่างๆนะฮะแคดเมียมเหล็กลอยไปลอยมาแล้วก็เข้าสู่ร่างกายของเราได้หลากหลายช่องทางมากๆไม่ว่าจะเป็นทางจมูกโดยตรงนี่แหละแล้วก็เข้าไปถึงปอดได้เลยนะรวมไปถึงทางเดินอาหารมันก็เข้าไปถึงได้ค่ะเมื่อมันไปเจอกับอวัยวะไหนร่างกายของเราค่ะก็จะสั่งให้เม็ดเลือดขาวไปจับกินไปต่อสู้แล้วก็ปล่อยสารก่อการอักเสบและสารอนุมูลอิสระไปทั่วร่างกายและไหลเข้าสู่กระแสเลือดค่ะบางส่วนนะคะสามารถจะเดินทางได้ไปถึงสมองเลยแล้วก็ไปทำให้สมองของเราเกิดภาวะอักเสบตามมาด้วยโรคมากมายไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าก็สามารถจะไปกระตุ้นทำให้อาการกำเริบได้เพราะว่าสมองส่วนนี้ควบคุมอารมณ์อย่างเช่นว่าอะมิกดาลาได้รับผลกระทบหรือ PM 2.5 บางส่วนที่หลุดลอดและเดินเข้าไปสู่ทางเดินอาหารไปสู่หลอดเลือดในผนังลำไส้เนี่ยมันก็ไปทำปฏิกิริยากับแบคทีเรียตัวหนึ่งที่มีผลอย่างมากต่อการควบคุมสารสื่อประสาทในสมองเราที่เรียกว่าเซโรโทนินหรือว่าฮอร์โมนที่ควบคุมอารมณ์ด้านบวกนั่นเองพอ PM ไปเจอปุ๊บเนี่ยมันจะไปส่งผลให้การสร้างเซโรโทนินลดน้อยลงส่งผลยังไงคะเราก็มีอารมณ์ด้านลบมากขึ้น เครียดวิตกกังวลมากขึ้น แล้วก็ยิ่งเป็นตัวเร้าให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและไม่ใช่เพียงแค่กระตุ้นโรคซึมเศร้านะยังก่อให้เกิดโรคทางสมองอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอัลไซเมอร์พาร์กินสันหรือว่าแม้แต่สโตรกโรคหัวใจและหลอดเลือดถุงลมโป่งพองรวมไปถึงโรคทางผิวหนังฮะเห็นไหมคะว่า PM 2.5 มันอันตรายกว่าที่เรารู้นะฮะตอนนี้ใครไม่มีหน้ากาก N95 รีบสั่งมาใช้เลยนะใครยังไม่มีเครื่องฟอกอากาศรีบสั่งมาใช้เลยนะเห็นข่าวว่าบางยี่ห้อเนี่ยตอนนี้เริ่มขาดตลาดแล้วด้วยเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อเนาะว่าทั้งหมดนี้ที่เราต้องทำเนี่ยคือเรายังต้องจ่ายเงินเพื่อดูแลตัวเองรัฐบาลจะมีมาตรการระยะยาวและยั่งยืนอะไรบ้างไหมในการจะแก้ไข PM 2.5 ให้หมดไปหรือลดน้อยลงจากประเทศไทยได้สักทีเพราะสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาแบบนี้ทุกปีทุกปีนั่นแหละค่ะเราคงต้องจับตาดูไปพร้อมๆกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพมันส่งผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าของคนไทยอย่างพวกเราด้วยนะคะและสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการของเราฝากหน่อยค่ะกดหัวใจกดไลค์นะคะแล้วฝากแชร์ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณด้วยนะ